สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิรินะคะ เรื่องสาปรักทัณฑ์เทวา แต่งโดยแทนยุน 0209 เป็นนิยายวาย เรามาเริ่มต้นกันที่บทนำเรื่องกันเลยนะคะ พระองค์ได้โปรดเชื่อหม่อมฉันด้วยเถิด กายงามขาวเนียนนั่งคุกเข่าตรงหน้าผู้ครองบัลลังก์สวรรค์ เพื่อวิงวอนขอความเป็นธรรมให้กับตนเอง บรรยากาศในสภาเทวายามนี้นั้นสุดแสนจะตึงเครียดด้วยพระผู้สร้างผู้เป็นใหญ่แห่งสวงสวรรค์กำลังไต่สวนคดีความระหว่างเทพสองเทพ ถ้าไม่ใช่พระสมุทรทำแล้วเป็นผู้ใดเล่า ในเมื่อกระหม่อมฉันสอบถามเหล่านางอัปสรผู้รับใช้ พวกนางต่างเห็นกับตาว่าพระสมุทรเป็นผู้นำน้ำเกษียรสมุทรมาให้มารดาของกระหม่อม เทพหนุ่มร่างสูงใหญ่แต่งกายด้วยชุดแม่ทัพแห่งสวงสวรรค์กำลังยืนตะเบงเสียงพร้อมทั้งชี้หน้าผู้ที่นั่งอยู่บนพื้นเมฆขาว ถึงแม้ว่าสีหน้าท่าทางโกรธแต่แววตากลับเศร้าสร้อยปนเจ็บปวดหน่วงใจเป็นที่สุด ท่านจะว่าอย่างไรพระสมุทรชรันธร พระผู้เป็นใหญ่ตรัสถามกับเทวาผู้ควบคุมมหาสมุทร หม่อมฉันเป็นผู้นำน้ำเกษียรสมุทรมาให้ท่านน้ากวินตาจริง แต่หม่อมฉันหาได้ใส่ยาพิษอะไรลงไปไม่ แล้วที่มารดาของข้าต้องนอนกระอักเลือดอยู่เล่า เจ้าจะมีคำอธิบายอย่างไร ถ้าหากข้ากลับมาจากทัพหลวงแล้วมาช่วยมารดาของข้าไม่ทัน ข้ามิจำเป็นต้องเสียมารดาของข้าหรอกหรือ เทพร่างสูงพูดพลางกำคันธนูเอาไว้แน่น เวลานี้เขาอยากจะบีบกายบางให้แหลกสลายคามือ แต่ก็ทำไม่ได้ ข้าไม่ได้ทำ ท่านพี่ณพลโปรดเชื่อข้าด้วยเถิด ชรันธรพูดไปพลางสะอื้นไห้ เมื่อได้ฟังน้ำเสียงแสนบาดจิต ในใจคิดได้ว่าเวลานี้เทวาแห่งน้องนภาคงจะเกลียดตนเข้าไส้กระดูกดำเข้าแล้ว ข้าจะไม่เชื่อเจ้าอีกต่อไป เสียแรงที่ข้านั้นรักเจ้าเป็นหนักหนา ยอมที่จะไม่สนใจเสียงเล่าลือเกี่ยวกับวงเทวาพระสมุทรของเจ้า เจ้ามันจอมหลอกลวงไว้ใจไม่ได้ คำพูดเพียงไม่กี่โยค ก็ทำให้ชรันธรเจ็บปวดราวกับมีคมดาบคมหอกมาเสียบแทงไว้ทั้งร่าง ในเมื่อเรื่องราวมาถึงขนาดนี้แล้ว คงหมดหนทางทำให้เทพนพ ณพล เชื่อตนได้ ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าตนนั้นบริสุทธิ์ แม้แต่ผู้เป็นที่รัก ชรันธรก็ไม่ขออยู่เป็นเทพให้ถูกตราหน้าและย่ำยีศักดิ์ศรีวงเทวาพระสมุทรอีกต่อไป พระผู้สร้าง หม่อมฉันพร้อมที่จะรับทัณฑ์เทวาแล้ว ชรันธรหันกลับไปบอกกับผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สูงสุดด้วยหัวใจที่แตกสลาย ท่านยอมรับแล้วหรือว่าท่านเป็นคนทำ หม่อมฉันไม่ยอมรับในข้อกล่าวหา หม่อมฉันเพียงแต่จะยอมรับในทัณฑ์เทวา ในเมื่อไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าหม่อมฉันไม่ได้ทำ ก็คงต้องรับผลกรรมครั้งนี้ไป ชรันธรพนมมือขึ้นพร้อมหลับตา ทำเป็นพูดให้ดูดี แท้ที่จริงก็เป็นเจ้านั่นแหละที่ทำ ผู้ที่ยืนฟังพูดโผล่ขึ้นมา ชรันธรเงียบกริบ ไม่คิดจะตอบโต้อันใด ได้โปรดลงทัณฑ์เทวาหม่อมฉันด้วยเถิด ชรันธรก้มกราบลงกับพื้น พระผู้สร้างทรงถอนหายใจเล็กน้อย พระองค์รู้นิสัยของเทพหนุ่มเป็นอย่างดี แต่เพราะทุกอย่างเป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะต้องดำเนินไปตามที่กำหนดไว้ เราขอสาปให้พระสมุทรชรันธรลงไปเกิดเป็นมนุษย์ ดูก่อนพระผู้สร้างเหตุใดเล่าชรันธรถึงได้รับโทษทัณฑ์สถานเบายิ่งนัก นักรบแห่งท้องนภาพูดขัดขึ้น ผู้ที่บังอาจมาทำร้ายมารดาของเขา มันจะต้องตกนรกเท่านั้น ท่านหยุดฟังก่อนเถิดเทพณพล เรายังพูดไม่จบ หากท่านไม่หยุดเราจะลงทัณฑ์ท่านด้วย เมื่อได้ฟังดังนั้น นักรบหนุ่มจึงปิดปาก พระผู้สร้างจึงตรัสต่อ เราขอสาปให้พระสมุทรชรันธรลงไปเกิดเป็นมนุษย์300ชาติ และต้องตายทุรนทุรายด้วยพิษ299ชาติ และในชาติสุดท้าย ความทรงจำเกี่ยวกับการเป็นเทพของท่านจะฟื้นขึ้นมาทีละน้อย ถึงเวลานั้นท่านจะต้องหาทางพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าท่านไม่ได้เป็นผู้วางยาพระนางกวินตา หากทำไม่ได้ทั้งกายาและจิตวิญญาณของท่านจะต้องดับสลายเฉกเช่นผงธุลี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดในภพภูมิใดอีกต่อไป หม่อมฉันขอน้อมรับ ชรันธรเอ่ยเสียงสั่นก่อนจะนั่งนิ่ง ทหารนำตัวพระสมุทรไปยังวชิรภูผา สายลมเอื่อยเย็นบาดผิว ท้องฟ้าครึ้มไปด้วยกลุ่มเมฆสีเทา สายอัสนีฟาดผ่าลงมาเป็นระยะระยะ กายบางที่ยืนอยู่ทางปลายหน้าผากำลังหวาดกลัวไม่รู้ว่าเบื้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อหันกลับไป มองเทวาแห่งท้องนภาที่ไม่ยอมมองหน้าตนเป็นครั้งสุดท้าย ก็เหมือนตัดเยื่อขาดใยกันไปแล้ว ดวงตาคู่งามมืดมนไร้แสงสว่าง เมื่อหลับตาตั้งจิตมั่น ชรันธรจึงกลั้นหายใจ แล้วตัดสินใจกระโดดลงไปจากหน้าผา เพื่อให้เกิดไปเป็นมนุษย์ตามทัณฑ์ที่ได้รับ เหตุใดพระองค์ไม่ทรงลงทัณฑ์เทวาตามบทบัญญัติอาญาสวรรค์เล่าพะยะค่ะ ทำเช่นนี้เหล่าทวยเทพที่รู้การจะติฉินนินทาพระองค์ได้ ก็ด้วยเพราะพระสมุทรชรันธรเป็นพระญาติจึงมิทรงยอมลงทัณฑ์เทวาตามที่ควรจะเป็น ณพลที่ยังข้องใจกับ ทัณฑ์เทวาที่ชรันธรได้รับมิหายจึงกล่าวตัดพ้อพระผู้สร้าง ท่านกล่าวเช่นนี้ท่านรู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังดูหมิ่นเราพัด เทพณพล การที่เราตัดสินลงทัณฑ์เทวาแก่ผู้ใดนั้นเราได้ไตร่ตรอง มาก่อนแล้วมิใช่ว่าเป็นญาติเราแล้วจะต้องลงทัณฑ์สถานเบา การที่พระมหาสมุทร ชรันธรทุกข์ทรมาน300ชาติบนโลกมนุษย์มันยังมิสาแก่ใจท่านหรอกหรือ และที่สำคัญพระนางกวินตาเองก็รอดพ้นจากความตายแล้วท่านก็อย่าหาได้ทำให้เรื่องนี้วุ่นวายเลย หมดการธุระของเราแล้วเราจะกลับวิมาน พระผู้สร้างตรัสแจ้งแก่ณพลแล้วก็หันหลังเสด็จกลับวิมานแก้วสถานในทันที อ้า เสียงตะโกนดังก้องห้องสี่เหลี่ยมขนาด 4x4 ตารางเมตรผนังสีฟ้าชายหนุ่มตื่นขึ้นมาด้วยท่าทีเหนื่อยอ่อน เหมือนกับวิ่งแข่งระยะไกล ถึงจะไม่มีเม็ดเหงื่อผุดพรายแต่ร่างกายกลับร้อนรุ่มแม้ว่าอากาศภายในห้องจะเย็นฉ่ำด้วยเครื่องปรับอากาศก็ตามที ลัน ลันลูกเป็นอะไร เสียงเรียกหน้าประตูห้องของผู้เป็นแม่ทำให้ชรันธรหายจากภวังค์ความคิดและอุ่นใจขึ้นมาบ้างเมื่อได้สติ ไม่มีอะไรครับแม่ ลันแค่ฝันไป แค่ฝันร้ายครับ ใช่ มันเป็นเพียงฝันร้าย ความฝันที่เหมือนกับความจริงที่คอยตามหลอกหลอนเขาตั้งแต่อายุ7 ขวบจนตอนนี้เวลาผ่านไป12 ปี เขาก็ยังฝันเหมือนเดิมแต่ภาพนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะใบหน้าของผู้ชายที่ใส่ชุดเกราะนักรบโบราณ แววตาที่จ้องเหมือนจะฆ่าเขา ทำไมเขาถึงได้รู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเหมือนกับว่า เคยพบและรู้จักชายผู้นี้มาก่อน จบไปแล้วนะคะกับบทนำเรื่อง ถ้าออกเสียงผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ